ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็ ยายบลเอาเพนียดคอนบนสวยๆมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ตัวหนึ่งเป็นอกธรรมชาติ อกธรรมชาติให้พ่นตะกรงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เป็น ตัวนี้เป็นพ่นสีดำเนาะค่ะ กรงที่เนาะค่ะเนาะ เพนียดคอนบนกรงที่หนาชาน29เซนเนาะค่ะ ดูค่ะใหญ่ตึงครึ่งเลย ที่แรกก็สั่ง อกธรรมชาติค่ะบัดนี้เห็นคลิปยายบลลงหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ คลิปยายบลลงมีแต่ตัวสีดำ เห็นมันสวยแล้วเลยโทรมา ให้ยายบลพ่นสีให้เนาะค่ะพอดีก็ยายบลกับท่านได้ติดกล้องเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้ ใครแหน่บอกท่านอยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะตัวนี้เป็น ธรรมชาติ อกธรรมชาติให้พ่นตะลวดเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่คือปกติที่หนาชานที่ปกติที่ยายบลเฮ็ดอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าตัวนี้ลูกค้าเพิ่นสั่งพิเศษ ขอกว้างๆเนาะค่ะ นี่ก็ ตอนแรกบ่เอาบักหอยค่ะบัดนี้เลยเห็น อยากได้เนาะค่ะ เลยขอเอาบักหอยใส่ให้แน่ว่าซั่นก็ยายบลเลยเฮ็ดให้เนาะค่ะเนาะ เรียบร้อย ดูค่ะงามอีหลี เพนียดคอนบนสองตัวเนาะค่ะเป็นไส้บักหอยเนาะค่ะเนาะ ยายบลก็เลยมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะ สำหรับบักหอยนี่ก็ยายบลก็ใส่ให้ฟรีเนาะค่ะ บ่ได้ เสียค่า ใส่ให้เนาะค่ะ นะคะเบิ่งความแตกต่างเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้เป็นกรงที่ค่ะ เป็นคอนบนกรงที่ตัวนี้กรงธรรมดา ปกติที่ยายบลเฮ็ดอยู่ก็บ่ถือว่าห่าง กว่ากันปานใดเนาะค่ะก็ไล่ๆกันนะคะ แต่ว่าเพิ่นลูกค้าเพิ่นสั่งที่ก็ จัดให้เพิ่นไปค่ะ ก็รอบนี้ก็ได้ส่งอยู่ประมาณ6ตัวเนาะค่ะเนาะ ก็เมื่อวานนี่ก็ถ่ายคลิปไปแล้ว สองตัวนี้ก็ แล้วที่หลังหมู่เนาะค่ะ ก็เลย หลังก็สิได้ถ่ายให้เบิ่งมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ มีอยู่สองตัวเอาแบบใส่หอยนะคะ นี่ขอหอยใส่ให้สองตัวสองตัวเลยเนาะค่ะเนาะก็ บ่ได้คิดเงินเพิ่มค่ะ ใส่ให้ฟรีเนาะค่ะเนาะบักหอย แต่ว่าคันสำหรับลูกค้าที่อยากได้ตาข่ายนั่น ก็สิได้จ่ายอยู่เนาะค่ะสิได้คิดเพิ่มอยู่ เพราะว่าตาข่ายได้เราก็ซื้อมาเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบักหอยนี่เราไปหาเก็บเอาได้ นะคะ สวยงามค่ะ สำหรับลูกค้าคนใดสนใจอยากได้ก็ ให้แจ้งเลยเนาะค่ะเนาะโทรมาสั่ง เพนียดยายบล แล้วก็ต้องการอยากได้บักหอยนำ แจ้งแต่มื้อแรกเลยเนาะค่ะเนาะ แต่มื้อแรกที่โทรมาสั่งเพนียดเลย ว่าอยากได้บักหอยอยากได้อิหยังก็ อยากได้ธรรมชาติอยากได้สีดำอยากได้กรงที่กรงห่างจั่งใดก็ แจ้งแต่มื้อแรกเลยเนาะค่ะเนาะ ยายบลก็สิ ลงรายละเอียดให้ช่างเนาะค่ะ ช่างเพิ่นก็สิเฮ็ดให้เนาะค่ะเนาะ ก็ รอบนี้ก็เอามาให้เบิ่งสองตัวที่แล้วรุ่นหมู่นี่เนาะค่ะ มาให้เบิ่ง ใส่บักหอย สำหรับลูกค้าที่บ่มี เวลาไปหา หรือว่าบ่มีแนวใส่เหยื่อให้ นกให้หยังเนาะค่ะเนาะก็แจ้งได้ค่ะ ขอขอบคุณลูกค้าเนาะค่ะเนาะ ที่อุดหนุนยายบลที่เชื่อใจเนาะค่ะเพราะว่ายายบลบ่มีเก็บปลายทางเนาะค่ะเนาะ โอนก่อนมื้อส่งของมื้อหนึ่งเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณลูกค้าเนาะค่ะเนาะที่ไว้ใจ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งสองตัวส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ จั่งพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ